ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงาน มาดูแนวของ fashion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับ ในสไตล์ KTO Academy วันนี้อ๊อดนำพานะครับ เอาเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในแนวกึ่งของรองทรงนะครับ เป็นฟรีสไตล์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนแขนง ของนะครับช่างตัดผมนะครับ อาจจะเป็นหญิงนะครับ เป็นกึ่งซาลอน อาจจะเป็นผมชายแนว barber ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาหรือมา apply นะครับได้บ้านหลังใหม่นะครับ หรือลักษณะของ KTO Academy นะครับที่เราเปิดรอนะครับ หรือการสร้างความอบอุ่นให้เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพทุกท่าน ได้มีโอกาสนะครับ หรือเข้ามาศึกษานะครับ4ช่องทาง TikTok นะครับ YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ บ้านหลังใหม่นี้ยินดีแล้วครับ รับทุกๆท่านนะครับ ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับพอยแรกนะครับ จุดแรกออสมีการ cut หรือการตัดในโซนของซิกด้านจร <coughs> 2นะครับ สร้างกรอบ <coughs> ลายชายแนวในโซนของหลังหูหรือกึ่งของคลอเคลียนะครับ3นะครับออสใช้หวีบางกดท้ายทอยให้แนบนะครับหรือปลายกระดก หรือสร้างลักษณะของความทุยนะครับ การทำงานนะครับอาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ ตลอดจนถึงโหนกผมอันนี้ก็คือการไล่ลักษณะของทรง หรือลักษณะของงานเรียนรู้ดีกว่านะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนหลาย ๆ ท่านที่เข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ โดยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจนะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับ ขอบลายชายแนว หรือลักษณะของทรงออกมาลักษณะของความโดดเด่น <coughs> หรือลักษณะกึ่งของความสวยงาม ความหมายของออสก็คือเรามาใช้เป็นหวีรองนะครับ หรือการไล่ในลักษณะของงาน stroke cut เพื่อเก็บขอบลายชายแนว หรือลักษณะของทรง ให้เขาออกมาได้ลักษณะของการโค้งมน หรือเป็นแนวของ hair freestyle ครับ เป็นการเรียนรู้ดีกว่านะครับที่ออสสมจิตนะครับหรือ KTO หรือ 4 ช่องทางนะครับที่นำพาอาจจะเป็นช่อง TikTok นะครับเพียงแต่แอดเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok หรือทางเฟ้นช่อง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันนะครับออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มา pan หรือมาแชร์ทางช่อง Facebook Live <coughs> Everyday นะครับ <coughs> อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสได้มีโอกาสนะครับมีชัยชนะหรือลักษณะของงานเป็นแชมป์ผม hair freestyle นะครับในแนวความคิดสร้างสรรค์ตอนนั้นพนักท่านในชวนหลีกภัยนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งนะครับเป็นนายกรัฐมนตรี อ๊อดถือว่านะครับทำชื่อเสียงให้วงตระกูลหรือดิษภักดีนะครับเราได้มีโอกาสนะครับหรือมีชื่อเสียงในลักษณะของงานตัดผมชายในแนวของ KTO Academy หรือนะครับเป็นถ้วยนะครับจากพณท่านนายชวนหลีกภัยครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับทางช่อง YouTube อ๊อดมีการแพนไปกันนะครับทางช่องอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมทาง YouTube นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay นะครับกลับไปกลับมานะครับดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube และอ๊อดมีน้องใหม่นะครับมาแรงนะครับตรงนี้ Open หรือเปิดกว้างนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องทุกแขนงของสายวิชาชีพ ลองมาเข้ามา present หรือ content งานได้นะครับทางช่องเรียวนะครับสุดท้ายนั่นแหละครับเราจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนว หรือแนวของผมชายในแนวของ hair ฟรีสไตล์ออกมาได้เด่นนะครับหรือกึ่งของความสวยงามครับส่งออกมาลักษณะของการตั้งฉากออกมาได้สวย ปลายลายแนวหรือการที่คัดหรือการตัดออกมาได้ผิวหวานนะครับการเรียนรู้หรือการแขนงนะครับรายการทำงานต่างๆเราสามารถที่จะพัฒนาหรือเอาหลักการนะครับจบงานนะครับอ๊อดมาใช้ใส่ตัวลักษณะของการดูแลหรือบำรุงของเส้นผมนะครับเสร็จแล้วอ๊อดมา คัดนะครับหรือมากัดกันในลักษณะขอบของทรงอาจจะเป็นขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้างตลอดจนถึงจรหรือลักษณะของหลังหูนะครับวันนี้อ๊อดใช้เป็นจัดเจลนะครับความหมายก็คือการที่เราทาจัดเจลเนี่ยเราต้องการให้ขอบปลายชายแนวหรือการคัดเนี่ยออกมาได้กึ่งของ smooth และข้อสำคัญเขานวลนะครับออกมาได้หอมชวนชื่นมากเลยนะครับส่วนหลายท่านที่อยากจะซื้อหรือเก็บไว้ใช้เองนะครับพิมพ์คำว่านะครับบริษัทจัดเจลนะครับหรือลักษณะของเจ๊ใจนะครับตรงนี้ท่านก็สามารถจะสั่งซื้อหรือจัดจ้างได้นะครับโดยตรงนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจน4สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO Academy กันอยู่เข้ามาแล้วอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้นะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็พัฒนาไปร่วมๆกันนะครับจบงานเราจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนวหรือปลายผมเนี่ยออกมาลักษณะของความเด่นหรือลักษณะของงานผิวหวานเลยนะครับเป็นการทำงานนะครับที่อ๊อดและทีมงาน KTO Academy นะครับเอาแนวสร้างสรรค์หรือเอาแนวทางนะครับมาเป็นหลักการหรือเป็นการพัฒนาหรือการเรียนรู้หรือแขนงของสายวิชาชีพหรือการพัฒนาเอาหลักการต่างๆนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ขอขอบคุณทุกๆ